เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่างประเทศที่ถามว่าก็เกี่ยวข้องกับเราเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องของสหรัฐที่ตอนนี้มีคำสั่งห้ามชาวจีนซื้อที่ดินเกษตรกรรม เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์มาตรการนี้กันกับทางคุณจูดนะคะ คุณจิราวุฒิกนกอัดผู้เชี่ยวชาญการเมืองสหรัฐอเมริกาอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งคุณสตางค์แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับ
ค่ะคุณจูดคะอยากให้คุณจูดวิเคราะห์เรื่องของคำสั่งห้ามชาวจีนซื้อที่ดินเกษตรกรรมในสหรัฐสักนิดนึงค่ะว่ามาตรการนี้มีเป้าหมายเพื่ออะไรคะ
ครับอันนี้มันก็เป็นความต่อเนื่องของเอ่อ เอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าทัศนคติที่อเมริกาตอนนี้มีกับจีนนะครับก็
ค่ะ
มันชัดเจนนะว่าอเมริกาเนี่ยเริ่มมองจีนว่าเป็นภัยคุกคามทางความมั่นคงแล้วก็ทางเรื่องของ supply chain อื่นๆนะฮะอันเนี้ยมันก็เป็นมาตรการที่ต่อเนื่องขึ้นมาทีนี้ที่ประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือจริงๆเนี่ย จีนเนี่ยเป็นเจ้าของที่ทางเกษตรกรรมของอเมริกาเนี่ยนะครับน้อยมากไม่ไม่ได้เยอะเลยนะเพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศกว้างใหญ่ นะครับ จีนเนี่ยเป็นเจ้าของคือคือดูจากตัวเลขดูแล้วมันอาจจะเยอะนะครับ จีนเป็นเจ้าของพื้นที่เกษตรกรรมในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยทั้งหมดประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เอเคอร์
ครับ
นะถ้าแปลเป็นไร่เนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแสน ไร่ นะดูดูเหมือนใหญ่นะครับแต่อย่าลืมครับว่าประเทศอเมริกาใหญ่มากนะฮะจำนวน
ค่ะ
เจ็ดแสน ไร่เนี่ยเทียบเป็นพื้นที่ทั้งหมดของอเมริกาเนี่ยมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
มันน้อยมากเลย
ครับ
นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยมันทาง ฝั่งของทางพรรครีพับลิกันเนี่ยโดยเฉพาะ ฝั่งปีกขวาจัดมากๆเนี่ยนะครับก็มีข้อสงสัยของการเลือกซื้อที่ดินของ ชาวจีนนะฮะ และ หลายๆที่เนี่ยเขามีความสงสัยตรงที่ว่าไปซื้อที่ที่มันใกล้ๆกับฐานปฏิบัติการทางทหารของของอเมริกานะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย
ค่ะ
ในรัฐที่ชื่อว่านอร์ทดาโกตาเนี่ยนะมันจะมีฐานปฏิบัติการทหารที่ สำคัญอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ปรากฏว่า มีบริษัทที่จริงๆเป็นบริษัทอเมริกันนะฮะบริษัทชื่อ Smithfield Food นะครับซึ่งเป็น Food Processing ที่ใหญ่หนึ่งใน Food Processing ที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาแต่บริษัทเนี้ยถูกคนจีนซื้อไปนะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะโยงว่า กลุ่มผู้ถือหุ้นที่เข้ามาซื้อบริษัท Smithfield Food เนี่ยนะฮะมีความเกี่ยวเกี่ยวข้องกับทางพรรคคอมมิวนิสต์ของประเทศจีนนะครับ